เฮ้ย
ไปไหน
เดี๋ยว กล้องเดี๋ยว ปิดแล้วออกยัง
มาแล้วแต้มที่รอคอยครับ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องอัด Fishing นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไป ตกปลาที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ เป้าหมายเราจะไปลงแพ ป้าตานะครับป้าตาบางไทรนะครับ ผมก็ไปเช็คดู สภาพน้ำนะครับ ว่ามีผักมีน้ำแดงเริ่มมาหรือยังครับผม ก็วันนี้จะไปกะกลางคืนนะครับผม ก็แพเขาให้ เข้าประมาณ 6 โมงนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ปั๊มแวะเติมน้ำมันอยู่นะครับผม ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่แพป้าตาเลยนะครับผม ก็สำหรับที่จอดรถนะครับ ก็จอดได้หลายคันอยู่นะครับ ทางลงก็จะชันนิดนึงนะครับ น้ำขึ้นก็ ทางเจ้าของแพก็น่าจะให้ไปจอดข้างบนนะครับเดี๋ยวลองถามเจ้าของแพก่อนนะครับ ว่าน้ำมันขึ้นเยอะขนาดไหนครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นแพ ลุงชานะครับผม ครับก็เดี๋ยว ไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับผม ครับก็ได้ไหว้เจ้าที่แล้วนะครับผมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ผมก็มาไหว้ทุกรอบนะครับผม ครับตอนนี้ 5:55 น.นะครับก็ขนของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็สำหรับผักก็ถือว่าโล่งอยู่นะครับ สภาพน้ำก็ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับสภาพน้ำผักก็อยู่โซนนู้นโซนกลางไม่มาถึงเราแน่นอนครับอยู่โซนนู้นครับ วันนี้มากับทีมงานเหมือนเดิมนะครับมีนาเอนะครับผม มีน้าเป๊กนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ก็มาตามลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้มา2กะนะครับ ก็กะกลางคืนกับกะเช้านะครับของวันพรุ่งนี้ออกตอนเย็นนะครับ
เฮ้ย
ไปไหน
ไปเยอะไปเยอะ ปิดแล้วออกยัง ไปส่งทำไม ส่งแล้ว ปิดแมสมันดิ ต้องรีบวะ
อยู่ไหม
อยู่วะ
ฮะ
ไม่ตอบ
ขนมปังนะครับพี่เอเตรียมสวิงเผื่อ หนักไหม
หนัก
ไม้แรกนะผมเพิ่งลงเบ็ดยังไม่ถึง10-20 นาทีนะครับ
ไม่เบาเลย
ตะโกกก็
น่าจะเป็นตะโกก
โอ้โหผมวิ่งหมดไม่ได้อันนี้
ตะโกกว่ะ พักปะ
ไม่ทำไมมันหนักอ่ะถ้าปลาตะโกก
มาที่
ตะโกกมันต้องขึ้นนะนะ
ตะโกกว่ะ
เฮ้ยสายยู
อุ้ยสายยูอุ้ยยอด
สายยูไซส์สวยเลยครับ
โอ้
ว้ายถ้าตะโกกมันต้องอันนี้แล้ว
โหเดี๋ยวขออนุญาต
ไซส์ดีเลย ใช่ไหมสายยูไหม
โอ้เปิดหัวยังสวยเลยอ่ะ
มาแล้วแต้มแรกครับ
โอ้ย มาแล้วมาแล้วจะโชว์แล้ว นี่ครับผม สายยูครับโหไซส์สวยเลยครับผม
ไซส์ดีเลย
ไซส์สวยเลยนะครับไซส์ดีเลยครับเนี่ย กินขนมปังนะครับผมเพิ่งตีเลยไปน่าจะประมาณ10 นาทีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อนะครับเปิดหัวนี่ยังสวยเลยครับผม กุ้งมีอาการ เปิดยังอ่ะ กล้องเปิดยัง
เฮ้ยนี่ดวงอ่ะ
เฮ้ยดูเว้ย เฮ้ยดูแล้ว
นี่ลอง
ไอ้ผมจะเอาอะไรวะ
นานเอาอีกแล้ว เฮ้ยโทรศัพท์ทำไมกระตุกอะ คันลูกกุ้งนะครับ มันถือไหม
มันกระตุก
ปลาม้าหรือเปล่าวะ ตึกตึกตึก
ใช่เลย
รอบตึงไปไหม
ไม่ถึงว่า
หวานอยู่ใช่ไหม
แต่สายมันเล็กนะ
ตะโกก
โอ้ยโอ้โหเป็นกุ้งฝอย
มาแล้ว
นี่ใกล้ๆนะ มาแล้วครับมาแล้วอุ้ย ขับมาอีกแต้มครับผมเป็นตะโกกนะครับผมก็ไซส์ก็สวยอยู่นะครับ
ย้อนว่ะพี่อัด
อันนี้ผมลงกุ้งฝอยนะครับผม นี่ครับแต้มสองมาแล้วครับผมเดี๋ยวตามลุ้นกันต่อนะครับ เกี่ยวไหม หัวขาด สำคัญของพี่นะครับขนมปังนะครับผม มีลุ้นมีลุ้น ถ้ายาวๆนี้มีลุ้นเลย วางกล้อง เอาอันนี้มาทำแล้ว ที่ตรงนั้นที่ตรงนั้น เย็นให้เย็น มันจะตึงมันจะขาด ทำกันไม่ได้ ด้วย มามีสวิงไหมสวิงใหญ่กว่านี้ไหม เข้า ไปแล้วเนี่ยเรา เอา เอาหัว ไม่ได้สวิงนี่ มาหัวเลยนะเนี่ย มาแล้วเกี่ยวพี่เลยเนี่ย เกี่ยวพี่เลยเหรอ โทษทีพี่ โอ้พี่มา ใหญ่แล้ว นี่เลยครับของเอครับโอ้โหสุดยอดครับ ดูไหมดูหนีนะ ก็ตึง ปล่อยเหรอ
ปลาอะไรโกกปะ
โก
โอ้ย โกกแล้ว
โอ้ย ว่าอยู่
กล้องอยู่หลัง
ว่าอยู่ ครับตะกกมาอีกแต้มครับผม อันนี้กินกุ้งฝอยนะครับไซส์ได้เลยนะครับไซส์สวยอยู่ครับ ตามลุ้นกันต่อนะครับผมกุ้งฝอยทำงานอีกแล้วครับ
กูว่าไม่ได้ผ่าน มันจับมาสูง ไม่ดูเฉย ไม่พี่ถ่ายพี่มีอยู่พี่ถ่าย เดี๋ยวทุกรอบอ่ะ ทุกรอบตัวใหญ่ดิ เอาของเขาจะต้องอยู่เนี่ยนะ เช้าพี่ส่งมาว่าจะกินข้าวอะไร เออซื้อที่มา
ใช่ไหม ตัดไหม โอ้
แม้แต่ว่าถือว่าปลาอะไร
นี่ไม่ค่อยอ้วนเลย ดูเขาผอม ครับตะโกกไม้แต้มครับผม ก็3 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่ม 10 นาทีนะครับตอนนี้ แต้มนี้ เป็นไซส์แวนครับแต้มนี้ครับเดี๋ยวตามลุ้นกันต่อนะครับอันนี้เป็น ตะกร้อนะครับผมตีตะกร้อไปนะครับ ก็ติดเลยสิใส่เลย ว่าเอาวะ ก็ไม่ตีหัวไปว่ะที่วันอยู่ไปที่ของไม้เป็น แดกเอา เปลี่ยนเต้น ไอ้เปลี่ยนเต้นแล้ว เปลี่ยนเต้นแล้ว
กุ้งเหรอ
ก็ ไม่ใช่
ใช้ไม่ได้เป็นอ่ะ
ฟังไปนานแล้วเนี่ย
นะ
มีหกแล้ว
ถามว่า
ตัดน้ำหนักนี่
โหมาว่ะ
เหนือบอก
เนี่ยเบสกระดอกวิ่งไง เบสวิ่งอยู่ฝั่ง
นี่ปักไส้โอ้ ไอตักกันเนี่ยโอ้โห นี่ปักไส้เป็นไง
ต้องเหนียวว่าทั้งนั้น
ไอตักเลย
หลอก
ทางนี้นี่ ครับไม่แต้มครับผม อันนี้ปังไส้นะครับผม ก็ตีไว้นานนะครับ มีหลายรอบ โกกี่แต้มนะครับผม ตอนนี้เวลา ตี 1:55 นะครับ โอ้ไซส์ก็ยังไม่โตนะครับยังเป็นไซส์เล็กอยู่แต่อ้วนนะครับ เนื้อก็ยังเยอะอยู่ ตะโกกก็ไซส์ไม่ผอมนะครับไซส์เนื้อเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อนะครับ น้ำเป็นน้ำเอ่อนะครับช่วงนี้ น้ำเอ่อขึ้น เกือบรุดนั่นแหละ สวยๆเนี่ย ตะโกกมาอีกแต้มนะครับโอ้ไซส์แต้มนี้ไซส์สวยนะครับท้องเหลืองเลยครับ เท่าไหร่ตี 2:50 นาทีนะครับ
ไม่กดเยอะนะ ปิดลอกก่อน ต้องปิดลอกก่อน หนักไหม
ได้
เอาไหม
ดึงวีมา
เอาไหม
ดึงมาเบสมา
โอ้โหใช่
ไปดับ
พัดโทร มีแต่ไซส์5เข้าขึ้น
โอ้โทรมาได้ที่อาจารย์พอดีไง เยอะไง ดึงลอกแวดเลยเนี่ย
จีทำงานเมื่อคืนแล้ว
มีเยอะไปแล้ว ไปอยู่ที่สาย เดินอ้อมเลย อยู่จะปวดเรื่องแล้วไอ้เป๊กไม่ตักเลยตัว ปวดจังวะ
ตักน้อยโห
กินหัวค่ำ แต่ใช่เลย
ตะโกกอีกแต้มนะครับผมก็ไซส์สวยอยู่นะครับ ก็ไม่ถือว่าผอมนะครับแต้มนี้ครับ ก็ตอนนี้ 6:05 นะครับผมก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันกะเช้าอีกกะนึงนะครับผม
อัดแล้วเชือกมา
นี่ครับไซปลา
อันนี้ น่าจะสวายนะครับ
คันของนาเอนะครับผม
ขยับ สวิงนะ สวิงอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
ไหน
โอเคเรื่อง
เอาถือนะ
เดี๋ยวผมจองให้มาโอเคครับ เอาลายเลี้ยงเฉยเลี้ยงเฉยอย่าหู
ตะกัวลงตามตะกัวตามลงตะกัวตามลง
ค่อยๆ
มาแล้วครับผม แต้มที่รอคอย ไปกันตามลูกเรียกไปที่
ไม่ต้องต่ำลงพี่ไม่ต้องต่ำลงยกขึ้นกระดก กระดกกระดกสายท้อง
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเล่นพี่ไม่ต้องดึงมาก ดึงมาดึงมา
มาแล้วแต้มที่รอคอยครับ โอ้สุดยอดมากผลงาน
อาจจะ3 4ได้ การของพี่เอง
อืม
ยอด อยู่โซนนี้
อืม สุดยอดสุดยอดใสสวยใสสวย เท่าไหร่เนี่ย
ในของพี่
นี่กล้อง
ตัวนะพี่
ตัวเลยเนี่ย
นี่ครับผม ตอนนี้ก็ 11:35นะครับ
เต็มปากเลย
เริ่มมีหวังขึ้นมาแล้วครับผม
ไหนประมาณ
เท่าไหร่พี่
2 โลกว่าครับผม
3-4 โลได้ 2 โลกว่า
2 โลกว่าๆนะครับ แต้มเนี้ย
เราต้อง กินประมาณ11:30ครับ
ครับสำหรับ แพปะตานะครับ ก็จะมีสองแพนะครับ ก็จะมีแพแดง กับแพสีเทานะครับผม ครับตอนนี้เที่ยง35 นาทีนะครับผมก็จะมีภารกิจไปทำงานตอนเย็นนะครับ ก็ทำโอทีนะครับผม ก็ใจนึงก็อยากจะตกต่อนะครับผม ก็มีน้าเอ กับน้าเป๊กครับ อยู่ต่อครับ ยันถึงเย็นนะครับ แล้วก็จะมีนวุฒินะครับ ผมนวุฒิ มาแจมด้วยนะครับนวุฒินี่ก็มือหนึ่งนะครับผม ครับ แล้วก็ตามผลงานเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าไม่เหงานะครับ กินเรื่อยๆนะครับปลาตะโกก แต่ระยะตีนี่ผมตีใกล้นะครับปลาตะโกกจะกินก็ถือว่ากินจัดอยู่นะครับ ไซส์ก็จะมีใหญ่บ้างเล็กบ้าง ดึกๆมาก็จะมีไซส์แว้นนะครับผม <laughs> แต่ก็ไม่ถือว่าเหงานะครับ ก็สำหรับเหยื่อลูกกุ้งก็ เงียบนะครับ มีของนาเป็กนะครับ มากัดเหยื่อสองรอบ แต่ก็ไม่ได้ตัวนะครับ ก็มีของนาเอนะครับเหยื่อขนมปังเบ็ดเดียวนะครับ ได้สวายมาสองแต้มนะครับ ผมก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะทิ้งเบอร์โทรของป้าตาไว้นะครับ ผม เผื่อท่านใดจะจองแพนะครับผม ค่าบริการผมลงไว้ในใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ให้โทรสอบถามป้าได้เลยนะครับสำหรับคลิปตกปลาแพป้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะส่งงานแล้วกลับเลยนะครับ ผม ครับเรามารับชมผลงานพร้อมๆกันเลยนะครับผม ทุกไหวเลย
ผมช่วยดิ ใช่ไหม แก้ก็
มาให้ลมเย็นด้วย ครับ ผมจะตื่นได้พี่ โอ้ ครับผลงานปลารวมของเราเมื่อคืนนะครับผมเมื่อคืนกับกลางวันนี้นะครับผม ก็น่าจะประมาณ40หางได้ครับก็ไซส์ค้าๆกันไปนะครับก็จะมีไซส์สวยครับผมแล้วก็ไซส์แวน
ตามทุกวันนี้ไม่บอก
ก็จะมีสายยูนะครับผมสายยูแต้มหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผลงานถือว่าสวยงามอยู่นะครับผม ครับ คลิปตกปลาแพป้าตาก็ประมาณนี้ครับคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนหรือว่าจะไปทำคลิปที่ไหนก็ฝากกดไลค์ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมก็แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไปครับผม นี่ครับน้าเอกับ น้าวุฒินะครับผม มือหนึ่งครับผมน้าวุฒิครับสวัสดีครับ นี่น้าเป๊กครับอยู่ต่อกัน3คนนะครับผมรอชมผลงานตอนเย็นครับผม นี่ครับ ผลงานของน้าเอนะครับผม สบายนะครับอีกแต้มหนึ่งอยู่ไหนเนาะ บอกว่าอีกแต้มอยู่ฝั่งนี้ แต้มนี้น่าจะมีเกือบ5 โลนะครับแต้มนี้ นี่อีกหนึ่งหางที่ฝั่งนี้ นี่ครับ แต้มนี้น่าจะมีเกือบ3 โล3 โลน่าจะได้ครับแต้มนี้2 หางครับสำหรับของน้าเอนะครับผม